Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. We have a good news. Buakaw is uh, moving into his new house. I remember that uh, I watched the first video of this house. Uh, it was uh, still preparing. Uh, my dear friend explained me that video. And this time it's already finished and I'm curious about the last part. Uh, what is the final look of his new home? The translation of the video: Buakaw moves into a new house worth over thirty million, reveals it took years to build with hard work. I remember that uh, it was taking more than ten years to creating this home, and this is gonna be crazy beautiful. We are gonna watch this video from, I think, channel eight, YouTube channel. Thank you my friends for this share, and let's start.
ตอนนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวสุรินทร์คงจะเห็นแล้วนะ มันจะมีบ้านหลังงามหลังเ
Um, we have Thai subtitles. Um, we, we need to make it English. Um, subtitles, auto-translate, and let's make it uh, English. Okay.
บิ่มเทิมเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นบ้านใครบ้านใครบ้านบัวขาว
ครับ
บ้านคุณบัวขาวจริงๆค่ะ นักมวยชื่อดังที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเรานั่นแหละเขาบอกว่าเขาต่อยมวยมาเหนื่อยเพื่อบ้านหลังนี้เลยคุณ
He was tired from boxing, really? Okay, okay, I respect that. I respect that.
ผู้ชมให้
He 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 deserved to resting, right? He needs to rest. Okay. I'm sure that he is rich right now and he wants to spend all of his money and uh, with resting. I can understand that.
คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เป็นการฉลองขึ้นบ้านใหม่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหลังใหญ่หลังงามค่ะ
Oh, lots of people. <laughs> Wow.
นี่ม่วนซื่นม่วนซื่นกันสุดๆค่ะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่งานสู่ขอ
Wow.
เออ มันเหมือนงานแต่งเลยอะ
นี่ไม่ใช่งานแต่งงาน ไม่ได้ยกขันหมากไปขอใคร
เออ
แต่ม่วนซื่นเพราะว่าผมได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วครับ
ครับผม
นี่บ้านของพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะคะ
Wow.
หรือว่าร้อยเอกสมบัติ
Wow. I, I wasn't expecting this kind of big celebration. Wow, this is a great celebration. Very interesting.
บัญชาเมฆนั่นเองค่ะ
Ooh.
นักชกขวัญใจชาวไทยนะคะ
<laughs>
นี่อ่ะกองยาวก็มีโอ้ยเต้นรำกันแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆในวงการทั้ง
And Saenchai, we have Saenchai here. This is so beautiful. I love their friendship, my friends. It's always very heartwarming, very precious. Buakaw and Saenchai friendship. This is amazing.
วงการมวยแล้วก็มีวงการบันเทิงด้วยนะ มาร่วมแสดงความยินดีอินฟลูเอนเซอร์มากันเพียบเลยค่ะ
ครับผม
บ้านหลังนี้ เหนื่อยมาก นี่หลังใหญ่ไหมล่ะ คุณผู้ชมดูสิ รั้วโลนี่อลังการมากเลยนะคะ
Oh yes.
เขา
เป็นบ้านไม้อ่ะ
อนุสาวรีย์ด้วยเหรอเนี่ย
ถูกต้อง นี่ อยู่ที่สุรินทร์นะคะสำโรงทาบค่ะ บริเวณบ้านสองหนองค่ะ คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ที่เลือกสร้างที่นี่เนี่ยพี่บัวขาวบอกเลยนะคะ เพราะเป็นบ้านเกิดของเขานั่นเองค่ะ
ครับ
เห็นไหมนี่มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
His hometown.
เห็นบ้านใหม่แล้วหายเหนื่อยพี่บัวขาวบอกอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าต่อยมวยมาทั้งชีวิตก็เพื่อเนี่ยแหละ มาสร้างบ้านหลังนี้นะคะ แล้วไม้ที่ได้มานะ เป็นไม้ที่หาได้จากท้องตลาดทั่วไปค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆ มาประติดประต่อกัน คุณเชื่อไหมหลังงามหลังนี้ใช้เวลาในการสร้าง
อืม
สิบ ปี สองเดือน
ฮะ โอ้โห
สิบ ปีสอง
Yeah, it took ten years, right? It is more than ten years. This is crazy. This is unbelievable. <laughs>
เดือน
คือลักษณะค่อยๆสร้างอะเนาะ
Wow.
ถูกต้องมูลค่าบ้านหลังนี้หลายคนคาดเดากันใหญ่เลยนะเฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วตาว่ากี่ล้าน
ครับ
Okay, let's see.
กี่ล้าน
หลักสิบอะ
เออกี่สิบล้าน
โอ้กี่สิบเลยเหรอ
กี่สิบล้าน
น่าจะเกินยี่สิบเราต้องดูว่าไม้เขาจากไหนอะไรยังไงบ้าง
เอาไม้มาประติดประต่อกัน
และเนื้อที่เขาอุ้ยอุ้ยมุมนี้ใหญ่
ใหญ่มากอ่ะ
นี่ใหญ่ ตาว่าอาจจะเกินยี่สิบ
เหรอฟังเขาดูค่ะ
อ่ะ อ่ะ
Too much.
ดีใจครับ ครับ ที่เสร็จวันนี้ก็เพื่อนมาจากทุกสารทิศทุกทั่วอาณาจักรเลยก็ว่าได้มารวมกันวันนี้นะครับ
พอจะเปิดเผยได้ไหมว่ามูลค่าบ้านหลังเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่
จริงก็ตอนนี้มันมันมันรวมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องประติดประต่อเพราะว่ามันจุกจิกหน่อยอันนี้หน่อยอันนั้นหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ตีๆไว้ก็เกือบเกือบสามสิบได้ครับแต่ยังไม่อยู่เพราะว่ามันไม่อยู่แต่ว่ามันยังไม่รวมมันพวกสวนพวกอ่าเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ
What? It's not even finished, really? He still uh, wants to make gardens. Okay, this is crazy. This home is not gonna finish. This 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 home, he's he's gonna continue to make something new. Okay, I can see that. <laughs> But okay, I respect. I respect because he wants to create a perfect home for himself. So I I, I respect. Okay.
ถามคำถามเดียว มีแม่บ้านยัง <laughs> มีหรือยัง
เออก็จะเป็นแม่บ้านใช่ปะ
เออ เออ เผื่อว่าเวลาว่างไง
เออเดี๋ยวตาจะไปเป็นคนฉีด ปลวกให้
I have free time.
อะไร <laughs> เออ
บ้านไม้ไง
มีพิกัดแล้วนะเออ
เอออู้ดูเนี่ยดูเสาแต่ละต้นของเขาสิ
อูดูส
ครับซ้ายอ่ะข้างหลังอ่ะ
ิ โอ้
เสาต้นเดียวอ่ะไม้ไม้ต้นเดียวกันน่ะ
แต่ยอมใจพี่เขาเลยนะ เหนื่อยมาทั้งชีวิตก็เพื่อการนี้แหละค่ะ อยากมีบ้านสักหลังที่บ้านเกิด
แต่ก็โอเคนะสมศักดิ์ศรีพี่บัวขาวนะ
จร
แล้วคือแบบไม่ได้เวอร์แบบปุ้งปุ้งปุ้งทีเดียวค่อยๆเก็บค่อยๆสร้าง
ิง ค่อยๆ ใช่
สิบปีใช่ไหมหลังเนี้ย
สิบสิบกว่าปีอะคิดกลมๆสิบปีก็ได้
สิบกว่าปีนี้ไม่ใช่เวลาเก็บเงินนะคุณผู้ชมเวลาสร้าง
ถูก
คือค่อยๆเติมเข้าไปใช่ไหม
ใช่ และไอ้ตัวเลขที่เขาบอกว่าเป็นหลายสิบล้านอะถ้าสามสิบล้านเนี่ยที่เขาว่ากันอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือค่อยๆใส่ไป
อืม
ค่อยๆใส่ไป ค่อยๆทำค่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จากอาชีพเนี้ยแหละค่ะ ต่อยมวยนะ
น้ำพักน้ำแรงของจริงนะเนี่ย
ถูกต้องเขาก็มีเคล็ดลับมาด้วยนะ เขาบอกใครอยากประสบความสำเร็จอย่างนี้ก็คือเป็นนักกีฬามันไม่ยากเลย อย่าอ่อนซ้อม
ครับ
นะคะ ก็คือต้องมีความหมั่นเพียรถูกวินัยนี่สำคัญมากจริง
ไหน
ๆนะคะ นี่ เมื่อกี้เราจะเห็นแล้วนะคะ อินฟูก็ไปเยอะ พี่บินก็ไปเนาะ
ครับ
แล้วก็มีคุณแสนชัย พี เค ด้วยแสนชัย
ครับผม
Yeah, Sunshine.
มวยไทยยิมค่ะ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทของบัวขาวนะ เขาบอกเห็นบัวขาวแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีเลย
Yes.
อยากประสบความสำเร็จแบบนี้ หลายคนเลยนะนักมวยสะกิดเมียเลย เฮ้ย เก็บตังค์สิ <laughs> เก็บตังค์ให้พี่หน่อย <laughs>
เออเอองั้นเองก็ไปหาแล้วกัน ต่อยมวยมาเออต้องช่วยกันต้องช่วยกันแต่พี่บัวขาวเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆเนาะ
จริง
เออสมศักดิ์ศรีพี่เขาละครับ
ค่ะ
Okay, this is the end of the video, my friends, and I wish Buakaw, uh, I wish he uh, live with his uh, new house happily. Uh, no, no, uh, what is this? This is very <laughs> interesting. Okay, uh, I, I don't want to see it. Let's give a like, uh, and uh, thank you, Channel eight, for um, sharing this video. <laughs> I lost my concentration. Okay, this is uh, Buakaw's new video, new home video. I wish him that uh, he live in his new home um, happily. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. <laughs> Bye bye.